ขาชิบหายไอ้เตะตั้ง9ท่าโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย กราบสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับและนี่คือรายการวิถีแห่งเด็กบอร์ด EP ที่ 9 นะครับ วันหนึ่งนะครับ ถามันโทรมาหาน้านะครับว่าเฮ้ยนะ ขอยืมตังค์กินข้าวหน่อย กูก็ไม่มีเฮีย ไม่ใช่นะครับถาก็โทรมาหาน้านะครับว่าจะขอ collab กันนะครับแต่ไม่มีเวลามาก็เลยแบบเอ้ยผมจะเรียกว่าอะไร หลังจากที่เรานะครับเริ่มไถสเก็ตเป็นแล้วเราต้องฝึกอะไรบ้างนะครับก็จะมี9ท่าทั้งหมดเนอะที่ใครถ้าเกิดใครดูคลิปของน้องถาจอห์นสันแล้วก็ ตรงนี้นะครับว่ามันมีท่าอะไรน้องถาก็จะมาบอกนะครับ แล้วผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งในคลิปนี้ว่ามันมีท่าอะไรมันแตกต่างกันอย่างไรมันมีท่าอะไรบ้างที่เราควรจะต้องฝึกนะครับหลังจากที่เราไถเป็นแล้วมันต้องมีติดตัวไว้ท่าพวกนี้ยังไงต้องใช้นะครับมันมีอะไรบ้างจะอธิบายเพิ่มเติมจากคลิปของน้องถาจอห์นสันนะครับถ้าใครดูคลิป ผมแล้วในช่องถาจอห์นสันก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้าด้วยนะครับ <laughs> กด ติดตามช่องถาแล้วก็ติดตามช่องน้าด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับสำหรับท่าแรกนะครับสำหรับคนที่ไถคล่องแล้วเริ่มที่จะ ทรงตัวบนแผ่นได้ดีโคตรโคตรจะดีแล้วนะครับก็ต้องฝึก ollie นะครับ ollie คือท่า basic ที่ทุกคนต้องฝึกอยู่แล้วนะครับสำหรับ Skateboard คือมันเอาไปใช้ในการกระโดดนะครับข้ามสิ่งของต่างๆนะครับหรือว่าขึ้นอุปกรณ์หรือว่าไปเล่นท่าต่างๆได้อีกมากมายนะครับคือเป็น basic ที่ดีคุณจะฝึกให้ดีให้แน่นเลยนะครับสำหรับ ollie นะครับขั้นตอนการฝึก ollie ก็ไปดูได้ในคลิปใน playlist ของน้าครับมีสอนอยู่นะครับ ollie ว่าทำอย่างไรที่ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับก็คือท่านะครับ fakie ollie นะครับนะแนะนำให้ฝึกไปด้วยนะครับ fakie ollie คืออะไร fakie ollie คือการ ollie ถอยหลังนั่นเองเอาง่ายๆคือ ollie ถอยหลังอ่ะ มึงเล่นถอยหลังอ่ะแค่นั้นแหละมึงก็ ollie ถอยหลังไปแค่นั้นเองสลับกันมาแค่นั้น ยังไงต้องใช้นะครับถ้าเกิดเราไปฝึกท่า backside frontside อะไรเงี้ยมันจะต้องไปลงด้าน fakie เราจะเป็นด้านที่เราไม่ถนัด ก็ต้องฝึกติดตัวไว้นะครับ fakie ฝึกเลยหลังจาก ollie แล้วก็ลองฝึก fakie เลยนะครับมันจะได้ ทักษะ ollie ที่ดีด้วยแล้วก็ได้ fakie ollie ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาถอยหลัง ollie มันจะดีกว่า ollie ด้านหน้านะครับไม่เชื่อลองดูฝึกไว้นะครับ fakie ollie จริงๆได้ใช้แล้วก็ไปต่อ ท่า ต่างๆได้อีกมากมายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่า nollie nollie ก็คืออะไรนะ nollie คือการ ถีบแผ่นไปด้านหน้าแล้วใช้เท้าด้านหลังด้านกดเราปาขึ้นมานะครับ nollie นี่ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่ามันจะเป็น เรียกว่าอะไรด้านที่เราไม่ถนัดเท้าที่เราไม่ถนัดเท้าที่เราใช้ปาดมากดแทนนะครับแต่ว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแล้วใช้เท้าหน้ากดเท้าหลังปาดขึ้นมาเหมือน ollie เลยก็คืออย่างเงี้ยที่เราถ่ายมานี่ใช่ไหมกดถีบไปปุ๊บ ขานี้ปาดปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้นะครับ nollie ข้อดีของ nollie คืออะไร nollie เป็นท่าที่สวยงามนะครับถ้าเกิดนำไปแข่งนะครับ nollie crook nollie flip nollie heel อะไรพวกเนี้ย เป็นท่าที่เรียกคะแนนจากกรรมการได้เยอะเพราะว่า เรียกว่าเป็นสายเทคนิคอ่ะมันจะดูเท่ดูมีคลาสขึ้นมาเหมือนเราไอ้เช่นเล่น nollie ว่ะดูเท่อะไรเงี้ยแล้วอย่างบอกพวกที่เล่นเกม off skate นะครับบางคนฝึก nollie kick nollie heel nollie flip ได้เยอะๆจะได้เปรียบมากเพราะถ้าเกิดบางคนไม่ได้ฝึกเลยเนี่ยเสียเปรียบนะครับพวก nollie สาย nollie จะแดกขาดเลยนะครับบอกไว้ฝึกติดตัวไว้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งของ nollie คือทำให้ nose กุดไปด้วย <laughs> พร้อมๆกับ tail แล้วก็ทำให้รองเท้าด้าน ที่เราใช้กด ขาดไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Pop Shove it นะครับหรือ Shove it นะครับ ฝึกไว้มีสอนนะไม่ได้ดูก็ไปดูใน playlist ละนะครับ ก็คือการ เตะแผ่นนะครับก็คือให้แผ่น โป๊ะหมุน180องศากลับมาอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงให้ฝึก pop shove it ก่อนหรือเพราะมันง่ายไม่ต้องกลับตัวมันไม่ต้องกลับตัวไปลงด้าน fakie ที่เราไม่ถนัดอ่ะมันคือเตะ แผ่นให้หมุนแล้วเราก็ให้มายืนเองอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ยากลองไปฝึกกันดูนะครับมีสอนไว้นะครับก็ต้องมีติดตัวไว้เพราะว่า pop shove it เอาไปต่อ ท่าอื่นได้เยอะนะครับเอาไปต่อ varial flip varial heel invert heel อะไรอย่างเงี้ยมากมายนะครับไปต่อท่าขึ้นอุปกรณ์ก็ได้นะครับฝึกติดตัวไว้คือทุกท่ามันเอามารวมกันได้หมดนะครับก็ควรจะไปฝึกนะครับ pop shove it สำหรับท่าต่อมาก็คือตรงข้ามกันกับ pop it ก็คือ front side pop shove it นะครับหรือเรียกกันสั้นก็ front pop นะครับ ก็เหมือนกันฝึกไว้นะครับ ติดตัวไว้เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้เอาไปผสมผสานท่าอื่นๆผสม flip ต่างๆนะครับมันจะได้เกิดท่าขึ้นมาอีกมากมาย varial heel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ hard flip นะครับต้องมีนะครับ ใช้ front pop ทั้งนั้นนะครับ front pop ก็คืออย่างนี้นะครับ วางแล้วกดแผ่น กดเท้าหลังไว้ด้านหน้าแล้วแผ่นจะหมุนกลับมา ดังนี้นะครับ180องศาเหมือนกันตรงข้ามกับ pop shove it แค่แล้วครับฝึกไว้ ท่าต่อมานะครับก็คือท่า front side ollie front side 180ครับ โดดกลับตัว ไม่ได้กระโดด ollie กลับตัวไป180องศานะครับแค่นั้นเอง ฝึกไว้ครับยังไงก็ต้องใช้นะครับอาจจะยากสักหน่อยนะเพราะผมเหวี่ยงไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยนะครับในคลิปนะมีสอนไปดูนะครับไม่ยากนะครับ frontside ลองทำดูฝึกไว้ติดตัวตรงนี้ต้องใช้เพราะว่าเอาไปต่อ boardslide ต่างๆ Smith grind front lip มันต้องโดดมันต้องใช้ท่า frontside เข้ามาช่วยนะครับ ท่าต่อมาถ้าพี่น้องกับ frontside ก็ backside 180นะครับ backside จะยากกว่า frontside หน่อยเพราะว่าเวลาช่วงเหวี่ยงช่วงอะไรเนี่ยมันจะแบบขัดขัดฝืนๆหมดนะเพราะเป็นด้าน back เนี่ยผมต้องแบบ เดี๋ยวเราจะมาสอนอีกทีในการ backside นะครับมันค่อนข้างยากกว่า frontside นะครับค่อยๆฝึกไปแล้วกันนะครับแรกๆมันจะไม่ค่อย บิดไปไม่ครบหรอกราคาหลังก็จะไม่ค่อยไปนะครับมันต้อง พอท้ายมันต้อง ollie ก่อนแล้วค่อยบิด นะครับโอเคยังไงเดี๋ยวมาสอนแล้วกันแต่ว่าให้ฝึกติดตัวไว้แล้วกัน backside ก็ได้ใช้เพราะว่ายังไงต้องเอาไปทำเกี่ยวกับพวก back lip อะไรอย่างเงี้ย front board มันต้องประคองเหมือนด้าน backside นะ back lip back 50 back smith โอ้โห backside ทั้งนั้น backside kick อะไรเงี้ย ก็ฝึกติดตัวไว้ ต่อมานะครับก็เป็นท่าที่ทุกคน เรียกว่าเล่น Skateboard แล้วก็ชื่นชอบอยากจะ ทำมันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบมหาชนชื่นชอบเลยเป็นท่าที่ถูก search หาเป็นอันดับ2รองจาก ollie เลยนะครับเรียกว่า kickflip kickflip นั่นเองนะฮะ kickflip เนี่ย มันต้องฝึกอยู่แล้วทุกคนชอบรู้ต้องอยากได้แหละ แต่จะทำยังไงให้ถูกจะทำยังไงให้มันเป๊ะก็เดี๋ยวนะจะมาสอนอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากที่เรา ollie เป็นแล้วเราถ่ายคล่องแล้วเราต้องมีท่าติดตัวไว้ก็คือ kickflip ต้องมีติดตัวต้องทำให้เป็นนะครับก็คือ kickflip ก็คือการ ollie ขึ้นมาแล้วเตะแผ่น เนี่ยอย่างนี้นะครับ1รอบแล้วก็ลง สวยงามใช่ไหมหลายคนชอบนะครับ ก็ไปพยายามฝึกไว้ติดตัวไว้ kickflip ไปต่อท่าได้อีกมากมายมหาศาลมากนะครับสำหรับ kickflip นะครับและเป็นท่าที่สวยงามนะครับ ต่อมาอีกท่าหนึ่งก็คือท่าตรงข้ามกับ kickflip นะครับก็คือ heelflip Heelflip นั่นเองก็คือง่ายๆมึงก็เตะ kickflip เตะอย่างนี้ใช่ไหมใช้เท้าเตะออก kickflip ก็เตะด้านหน้าอย่างนี้ใช้เท้าปาดออกไปด้านหน้า ก็ฝึกไว้เหมือนกันเช่นเดิมมันก็ไปต่อท่าอื่นมากมายสำหรับน้า heel ก็ อาจจะไม่ได้ค่อยแน่น 100% สักเท่าไหร่นะครับก็แต่พอเตะได้นะครับ แล้วน้าถนัด kick มากกว่า ตอนฝึกน้าได้ kick ก่อนบางคนก็ฝึกได้ heel ก่อนแล้วแต่นะครับคือแล้วแต่บางคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนได้ heel ก่อนบางคนได้ kick ก่อนก็ค่อยมาฝึกที่หลังก็ได้นะครับปรับค่อยปรับไปนะครับ heelflip นะครับก็ควรมีติดตัวไว้ฝึกไว้นะครับให้คล่องให้ชำนาญเพราะว่าไปต่อท่าได้อีกมากมาย ก่ายกองเลยทีเดียวนะครับ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็คือท่าพื้นฐาน Skateboard เลยหลังจากที่คุณนะฮะ ถ่ายคล่องแล้วนะครับก็ไปฝึกกันเลยนะครับทั้งหมด9ท่านะครับ มีอะไรบ้าง Ollie fakie Ollie frontside backside Pop Shove it front pop Kickflip heelflip นะครับ ฝึกท่าไหนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบถนัดท่านู้นท่านี้มากกว่าถนัด heel มากกว่าก็ฝึก heel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ควรมีติดตัวไว้เพราะทุกท่าสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปทำอย่างอื่นแล้วมันต้องใช้ท่าพวกนี้เวลา ไปขึ้นอุปกรณ์ขึ้นอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับอธิบายเพิ่มเติมต่อจากคลิปของน้องถาจอห์นสันนะครับสำหรับช่องน้าในวันนี้ก็คือ9ท่าทั้งหมด ท่าพื้นฐานที่เด็กสเก็ตควรจะ ต้องมีติดตัวไว้ นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องน้า DukDuiSKATER ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับ ก็ไปฝึก basic กันให้แน่นนะครับเล่น Skateboard กันให้สนุกสนานอย่าไปเครียดอะไรกับมันมากนะครับ ถ้า Skateboard นะครับเราทำลงมันเป็นท่าหมดนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสว่าไอ้เหี้ยท่ากากท่าอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันไม่ได้มีแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แบบ fix ไว้แล้วว่าท่าอย่างนี้ห่วยไม่เล่นมันเล่นได้หมดมันเล่นได้หมดมันหลากหลายโลกมันเปิดแล้วนะครับ Skateboard มันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาสอนอะไรมาแนะนำนะครับ บ๊ายบาย See you again.